สวัสดีค่ะ วันนี้ได้โอกาสพาพี่น้อง FC มาเที่ยวนะคะ สนามบินภูเก็ตค่ะ หาดนี้อยู่ติดกับสนามบินภูเก็ตนะคะ พอดีวันนี้ได้มาส่งป๊าป๊ากลับประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็เลยแวะมาที่หาดในยางค่ะ สวยงามมากค่ะ น้ำลดนะคะ น้ำลดก็จะเห็นปะการังเยอะแยะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะมาตั้งปั้นเป็นเจดีย์นะคะ เปลือกหอยก็เยอะค่ะพี่น้อง เยอะมากค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะปะการังค่ะ สวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เปลือกหอยค่ะ เปลือกหอยนะคะ เปลือกหอยใหญ่มากเลยค่ะ สวยค่ะ นั่นนะคะ เปลือกหอยค่ะ ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ หาดในยางนะคะ คนก็ไม่เยอะนะคะที่หาดนี้ค่ะ ช่วงเช้าก็มีคนออกกำลังกายนะคะ สวยค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อยากจะมาขอบคุณ FC นะคะที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ เปลือกหอยสวยมากเลยค่ะ เราก็จะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ เผื่อคนอื่นได้มาดูอีกค่ะ สวยงามค่ะ เปลือกหอยนะคะ วันนี้ก็จะพา FC ดูรอบๆนะคะ เวลาน้ำลดก็สวยไปอีกแบบค่ะ ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ Nada ก็ยังพูดไม่เก่งนะคะ ถ้าตะกุกตะกักอะไรก็ขอโทษขออภัยนะคะ จะพยายามพูดให้ได้ค่ะ เดี๋ยว FC ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ รอบๆค่ะ รอบๆน้ำลดค่ะ มีปะการังนะคะ มีสาหร่าย มีเปลือกหอยเยอะแยะเลยค่ะ สวยไปอีกแบบค่ะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตามค่ะ เนี่ยค่ะ ประเทศไทยเราค่ะ สวยงามมากค่ะ ดูวิวไปพร้อมๆกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ฝรั่งอาบน้ำค่ะ ฝรั่งลงเล่นน้ำแต่เช้าเลยนะคะ น้ำทะเลสวยมากค่ะ ช่วงเช้าค่ะ ธรรมชาติสวยงามค่ะ อันนั้นเรือออกหาปลานะคะ ช่วงเช้ามืดจะมีตลาดเขาเรียกตลาดชิงปลานะคะ หาดในยาง จังหวัดภูเก็ตค่ะ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะขอบ